เมนูนี้โคตรอร่อย สวัสดีครับผมกินเที่ยวคุยกับกั๊มครับ วันนี้ครับผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งที่ร้าน Al-rahaman วันนี้เชฟราอูฟจะทำเมนูพิเศษถือว่าเป็น Exclusive เมนูที่บอกเลยว่าถ้าคุณอยากทานคุณต้องโทรมาจอง คุณต้องสั่งใน inbox เท่านั้น ผมอะอยากรู้เลยว่าไอ้คำว่า Exclusive เมนูของอาหารอินเดียคืออะไร เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันดีกว่าไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่จะ photo แบบไหนนี่นี่จะ photo ก่อน
เขาไม่ทำเดี๋ยวเขารอ take photo
มานี่เลยมา
ไม่ใช่จะบอกว่าตอนแรกเห็นในรูปอะที่ส่งมาให้ดูคิดว่าตัวเล็ก เฮ้ย มันตัวใหญ่มากอะ
ใหญ่มากนะสองกิโลกว่านะพี่ครับ
แล้วดูดิ
เทียบกับหน้าเด้
เทียบกับหน้าอ่ะเทียบกับหน้าสองคนอ่ะดูดิ โห ตัวใหญ่มากอะอันนี้คือ King crab
King crab นะ
ตัวละสองกิโล อ่ะดูดูดิ
นิ้วก้อยอ่ะเทียบกับนิ้วอะไรนิ้วโป้ง
เทียบกับนิ้วโป้งนี่แหละดูดิใหญ่กว่านิ้วโป้งอีกอะ
อันนี้จะมาเป็น
และเนี้ย
แล้วก็อันนี้ก็อันนี้ก็ทำให้สองเมนูสองสามเมนู
อันนี้เดี๋ยวทำทาโกยากิให้กิน
Giant octopus โห
อันนี้ก็วันกิโลกว่านะวันกิโลเหมือนกันโลนึง
หนึ่งกิโล สองกิโล วันนี้เรามา Al-rahaman เนี่ยเรามาเจอราอุฟเพราะว่าเราบอกว่าจะทำเมนูพิเศษเป็นเมนูที่หมายความว่าถ้าเกิดจะกินต้องโทรมาจองจองใน inbox เท่านั้นเพื่อที่แบบว่าจะกินอาหารทะเลที่แบบว่า พรีเมียมแบบนี้
ทำได้เลยครับ
ขอบคุณครับ
ทุกเลย
หนักมากนะ
หนักนะคะ หนักมากนะ
หนักหนักหนักมาก
สามกิโลละ
ออกกำลังกาย คำแนะนำ เมื่อคุณมาร้าน Al-rahaman ผมแนะนำเลยว่าเมนูนี้เป็นเมนูทานเล่นที่อร่อยมากคุณควรจะสั่งเฮ้ยแล้วอยู่ดีก็มี ปูมาอีกแล้วอ่ะ
ยัง
ยัง เห็นไหม
ให้กินปลาดิบ
โอ้ย
ไหนก็ไหนๆแล้ว ปูมาอีกแล้วอ่ะ คราวนี้ทำความสะอาดมาแล้วสองกิโลใหญ่มากอ่ะเทียบกับหน้าหน้าว่าใหญ่แล้ว อะไรอ่ะจะกินกันหมดไหมเนี่ยผมถามเราอุ้มหน่อยสิอันนี้ทำเมนูอะไรให้กินวันนี้
ทำให้ บิรยานีข้าวหมกแล้วก็ทำให้ butter crab แล้วก็ทำให้ที่ ปูปูผับ Same same ซโมซ่านะที่รักพิเศษเมนูไม่เคยกินทำให้เมนูใหม่ตอนนี้
อันนี้คือเมนูใหม่
ทำให้เมนูใหม่
แล้วสมมุติว่าถ้าเกิดว่ามีคนเขาเห็นคลิปแล้วเขาอยากจะตามมากินเนี่ยอันนี้ต้องจองยังไง
ได้ เยอะโทรทำก็ได้นะโทร inbox inbox inbox
โทร โทร ล่วงหน้ากี่วัน
หนึ่งวันก็ได้
หนึ่งวันก็ได้
นี่
อ่าโอเค ส่วนเรื่องราคาเนี่ยยังไงก็เดี๋ยวถามกันใน inbox เองนะว่าราคาแต่ละเมนูเท่าไหร่บ้าง โอเคขอบคุณครับ รัสซี่ครับโยเกิร์ตปั่น บอกเลยว่า ทานง่าย
เสิร์ฟเองเลยเว้ย
เหมือนคุยคุยกันอยู่อะแล้วอยู่ดีก็แบบว่าเอามาวางไว้แล้วเราอุ๊บก็ไปบอกหน่อยสิว่าเสิร์ฟอะไรให้กินบ้าง
มันคล้ายๆกันนะโอ้ยดูน่ากินเนี่ยกะหรี่ปั๊บอ่ะเหมือนมันทำแบบพับอ่ะ
อ๋อ
ไหน นี่กะหรี่ปั๊บเหรอ
สโมซ่า
สมโมซ่าอะไรขนาดนี้
โอ้ย
ที่กะหรี่ปั๊บยักษ์
ก็มันก็เขาใช้ King crab ยักษ์กับเออปลาหมึกยักษ์ก็ต้องเป็นอันยักษ์นี่มันทำอันน้อยก็มันไม่คุ้มกัน
This this
Yeah, this one uh make it uh same like the samosa, but in making uh, with crab, crab with uh, paneer or cheese, making this uh, pop popping same same samosa.
อะไร same สโมสา
อ่า
Samosa is like
อ่ะชิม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  เอ้าพี่แฟงมาอีก
สวัสดีครับอ่า
พี่แฟงนั่ง
พี่แฟงมานั่งกับผมมา
สวัสดีเฮียสวัสดีครับ
พี่แฟงนั่งนี่หรือ
นี่นี่ โอ้
อันนี้คืออะไร
ปลาหมึก ไอ้นี่
ก็รู้แล้ว หุยหอมมากอ่ะ
เมนูเนี้ยถามว่าถ้าเกิดเป็นปลาหมึกนะมองว่าอะไรรู้ไหมเหมือนแบบเป็นแบบเคบับอะเป็นแบบ Giant octopus อะมาทำให้เป็นเคบับอะ
Octopus barbecue barbecue masala นะ
อะไรนะบาร์บีคิวมาซาร่า
Octopus บาร์บีคิว masala
Octopus barbecue masala.
Octopus barbecue masala
Yes
เราออกเสียงว่า octopus ไม่ได้นะต้องเป็น octopus
เออ
ลองชิมเลยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ร้อน
อ่ากินเลยฮะกินเลยว่างกินได้เลย
อันนี้เป็นแบบว่าเป็น crab ซามโมซ่าที่แบบว่ามีซอสมาด้วยขอลองชิมก่อน จะบอกว่าแตกต่างจากที่เคยกินมา แล้วแล้วหอมอ่ะไส้หอมมากครับ แล้วอันนี้จะเป็นแบบว่าที่แบบไม่มีซอสอ่ะ ถ้าดูไส้ข้างใน โอ้ มันคือซามโมซ่าไส้ปูแต่สองอันเนี้ยถามด้วยส่วนตัวผมนะ ผมชอบแบบที่มีซอสราด ซอสราดอร่อยกว่า ไส้ในเหมือนกันแค่ว่าต่างกันที่ว่ามีซอสราดกับไม่มีซอสราดพี่แฟงว่าไงบ้างครับ
อืมหอมดิอืม
ปูจริง
โอ้โห ปูชิ้นใหญ่มากอ่ะเดี๋ยวนะขอเจอแบบปูชิ้นใหญ่บ้างได้ไหมอ่ะอยากเจอปูชิ้นใหญ่บ้างอ่ะ
อืม วันนี้มีปูทุกอันป่ะ
นี่แหวกมา มีปูทุกอัน อย่างนี้
ไม่เมื่อกี้เธอก็มีแต่เธอหิวไง
อือหือ มีเนื้อปูทุกชิ้นอ่ะ มันคืออาหารซีฟู้ดอ่ะอร่อย
อืมอร่อย
อันนี้อะไรอ่ะ
ปลาหมึก
นี่เป็นปลาหมึกชุบแป้งทอดครับแต่อันนี้เป็นแบบอาหารอินเดียเดี๋ยวเราจะลองชิมกันว่าแบบอาหารอินเดียเป็นยังไงบ้างให้ผู้ใหญ่ก่อน เมื่อกี้ผู้ใหญ่แล้วอบต
อืม ผมกินไปแล้วนะเมื่อกี้อืม อืม
อืมอืมเป็นปลาหมึกทอดเป็ดขนมปังอ่ะโอ้โห
อุ้ย คลิปนี้ไม่ไม่รู้จะตัดยังไงเลยอยู่ๆก็อินเสิร์ตมานี่คืออะไรคะผม
ข้าวหมก crab King crab
ข้าว หมก
อ๋อข้าวหมกข้าวหมกครับ
biryani.
แคบเบียร์นี่ในความคิดอ่ะก็น่าจะเป็นข้าวอ่ะที่แบบว่ามีหมกปูข้างในนึกออกไหมแต่อันนี้ไม่ใช่นะอันเนี้ยเป็นปูที่หมกข้าวเข้ามาอีกทีนึงโอ้โหแล้วดูนี่ดูเทียบกับมือมือว่าใหญ่แล้วจานนี้ใหญ่กว่าอีกอะ คือคือกลับมาที่อันเนี้ยอันเนี้ยมันจะหอมตรงเครื่องเทศอะที่แบบว่าเข้ามาคลุกเคล้ากับแป้งกับเกล็ดขนมปังแล้วทอดอันเนี้ยอร่อย มีเด็กมานะเมนูเนี้ยเด็กทานได้อร่อยมาก อันเนี้ยเป็นปลาหมึกย่างแบบเคบับครับ
กลิ่นแบบว่า
โอ้โหกลิ่นเครื่องเทศดีมากอ่ะอืมโอ้ยดู
ปลาหมึกแถวบนมาก อะไร จะอินเสิร์ตอะไรแล้วว่าหิ้วมาใหม่ตลอด
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
Butter crab.
อืมไม่ใช่ butter chicken
Butter king crab.
Butter King crab
อืม
ทุกทีมันถ้วยไม่ใช่หรอ
เออ
นี่ก็เมนูพิเศษ
เมนูพิเศษ ในระหว่างถ่ายก็คือพนักงานขึ้นมาดูเลยนะคะ อือหือ butter ที่เคยอยู่ในถ้วยก็คือ ราดมาบนปูเลย
ระหว่างที่ถ่ายรูปขอนอกเรื่องขอชิมเป็นแบบปลาหมึกนี้ก่อนแล้วกันปลาหมึกย่าง
ปลาหมึกย่าง ปลาหมึกเคบับ
อืมปลาหมึกเคบับ อร่อยอ่ะ หวานอ่ะ แล้วเครื่องเทศแบบว่า
Pani นะ
เข้ากันมากอ่ะเนี้ย อร่อยเป็นมาซาล่า
อ่า
มาซาล่านี่ทำให้ octopus ใช่ไหมทำให้สามแบบเมนูนะ
อ่า
one เมนูใช่ไหมเราทำให้ทำแบบเมนูอันนี้เอา
อืม อืม
octopus ใช่ไหมปิ้งย่าง อินเดียดิสอันนี้ก็อันนี้คาไรอันนี้ octopus คาไรมาซาล่า Indian เทเทปัญจับเมือง
อ่า
อะไร
ปัญญับ แล้วก็ที่ก็ทอดใช่ไหมพี่มีอาเซเมนนักิตนักิตนักิต same like that crispy octopus.
Okay, this is a crispy octopus. And I want I want to taste about Kalai masala octopus and มันกรึบกรึบอะ แล้วเครื่องเทศอะมันเข้าไปข้างในของปลาหมึกอะหอมอะ หืม เมนูเนี้ยเมนูนี้แบบ
อร่อยอืมอร่อย
อร่อยมากอะจริงๆไม่รู้อ่ะผมผมถามหน่อยคนกินอาหารอินเดียไม่บ่อยลองชิมแล้วรู้สึกไงบ้าง ยกโต๊ะเลยเหรอ อืม มันแตกต่างจากที่เราเคยกินไหมอะครับ
เราจะกินแบบว่า เนื้อที่อ่อนๆนุ่มๆเปื่อยๆใช่ไหมแล้วมาเจออีกอีก
อ่ะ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 
texture หนึ่งที่มันเหนียวเหนียวหนึบๆมันแบบ
มีมีแต่คนรู้จัก
อร่อยอร่อยไปอีกอร่อยไปอีกแบบหนึ่งอ่ะ
อืมเมนูนี้นะผมบอกเลยว่าใครคิดว่าอาหารอินเดีย
สวัสดีครับ
เลี่ยนสั่งเมนูนี้ไม่เลี่ยนอร่อยมาเดี๋ยวเรามาลองกับไฮไลท์ดีกว่า นี่ King crab biryani อันนี้ก็แบบว่าตักไม่ถูกเลย ปูไปด้วยปูไปด้วย
ไปกินแล้วพอดี
เออ
ปูไปด้วยปูไปด้วย
ปู
เนี่ย
ปูไม่ได้อยู่ในในตัวเหรอ
วันนั้นพอดี
เออ
นั่นแหละปูปูไปด้วย
มาเลยไม่ได้
ใหญ่มาด่ามากเลย
ไม่รู้อ่ะ
อะไรไม่รู้
อ่ะ ปูมยังไม่ตาย
เดี๋ยวเราเก็บกระดองไว้ทำปูจ๋าต่อ
เออไปทำปูจ๋าได้เออ
เอาปูไปด้วย
อ่ะโอเค
ดูดิเนี่ยเทียบกับพี่แฟรงค์อ่ะกล้ามปูกับกล้ามพี่แฟรงค์ไม่รู้อะไรใหญ่ๆกว่ากันเนี่ย หืม คือตลอดเวลาที่ตักมาเนี่ยจะบอกว่ากลืนน้ำลายตลอดเวลาเลยนะ เป็นข้าวบริยานี่ที่มีกลิ่นของปูผสมอยู่ในเนี้ย โคตรอร่อย เมนูนี้โคตรอร่อย
ปูจะ
ปูอ่ะปู อ่า
โหโหโห
เอ้า
อืม หวานเจี๊ยบ มือนี้จะเป็นมือที่แบบว่าขออนุญาตมือเละนิดนึงนะโอ้โหดูดิวดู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 นี่แบบนี้เลย โอ้โห
อือหือ
นี่ อือหือ อืม หวานเจี๊ยบ ยกครกเลยอ่ะอืม ดูดิ คือจะบอกว่าก้ามปูที่เนี่ยทางร้านเนี่ย เขาจะจัดการทำทุกอย่างให้แล้วคือเราแค่ดึงออกอะแล้วก็ดูดจวบจวบคือสบายมากอะดี เมนูต่อไปครับอันนี้เป็น butter crab อยากจะบอกว่าจาน ชาม โอ้ยมันหนักมันหนักมากอะ
ชามปี
แล้ว แล้วหอมมากอะเหมือนเดิมฮะให้ผู้ใหญ่ก่อน <laughs> ขอสักส่วนหนึ่ง นะ อยากบอกว่าอย่างหนึ่งอ่ะปกติมา Al-rahaman อ่ะ butter เป็นเมนูที่แบบว่าขึ้นชื่ออยู่แล้วอ่ะแต่พอเปลี่ยนมาใส่ปูอ่ะคือ เฮ้ย อะไรกระเด็นนะ แล้วแล้วความหวานของปูอ่ะ กับตัว butter อ่ะมันเข้ากันนึกออกปะอย่างนี้นะ หวานเจี๊ยบ แล้วเครื่องแกงอ่ะปูอ่ะคือมันแบบโหเข้ากันมากอ่ะผมบอกเลยว่าถ้าอยากจะลองกินนะเมนูเนี้ยสั่งเลยโคตรอร่อยเลอะเทอะด้วย เป็นไงบ้างครับ
โอ้โห นี่ทั้งอัน โอเค อ่าได้ละอันหนึ่งเออ
แม่ผมถามหน่อยปกติกินอาหารอินเดียจากคราวที่แล้วอ่ะจนคราวนี้เขาเอาแบบว่าเป็นพวกแบบเป็นซีฟู้ดอ่ะแล้วมาทำอ่ะส่วนตัวรู้สึกว่ามันเป็นยังไงบ้างอะครับ
คนละแนวกันเลยนะ อันนี้จะแบบกลิ่นพวก creamer พวกนี้จะจะขึ้นมาแรงกว่าแบบหอมกว่า เพราะว่ามันไม่ต้องมาปนกับกลิ่นพวกเนื้อเนื้อสัตว์ แต่เนี่ยมันเป็นอาหารเงี้ยแต่ว่ารสชาติจะหวานกว่า อร่อยกว่า ลองดูต้องลองดู ลองสั่งดูโทรมาสั่งดู
เดี๋ยวถามคนที่เชี่ยวชาญในเรื่องของอาหารอินเดียก่อน นอกจากจะเชี่ยวชาญการอาหารอินเดียแล้วก็ยังแกะเชี่ยวชาญแล้วก็เมนูนี้พี่แจงเคยทานไหม
ไม่เคยนะเคยกินแต่ butter chicken
แล้วพอเป็น butter crab อย่าง นี้เป็นไง
King crab เนี่ยอ่า ยังไม่ได้กินฮะ เดี๋ยวต้องลองดู นี่ฮะ
ดู
อืม อื
อือหือ
ม
โอเค
confirm ขนาดนี้บอกเลยนะว่าสามคน confirm นี่คืออร่อยมากอะอร่อยจริง
หวาน
อืมเนื้อปูหวาน
อืม
หวานมากเลยอ่ะ
อืม
ใครอยากจะชิมใครอยากจะลองโทรมาเดี๋ยวลงเบอร์ไว้ให้หรือ inbox ไปที่เพจร้านมีคนคอยตอบให้บอกเลยว่าเมนูพวกเนี้ยเด็ดมากเดี๋ยวยังไงเราสามคนขอจัดการเคลียร์ตรงนี้ให้หมดก่อนนะครับ อยากบอกว่ามื้อเนี้ยเต็มคาราเบลมากๆอ่ะมันอร่อยมากมันสดมากแล้วมันแบบเจ๋งมากเอาเป็นว่าใครอยากจะลองกินเมนู Exclusive เมนูนี้เหมือนพวกผมยังไงอ่ะลองเข้ามาที่เพจ Al rahaman ผมบอกเลยว่าชุดเนี้ย คุ้ม ยังไงฝากด้วยกินเที่ยวคุยกับกั๊มแล้วเจอกัน vlog หน้าบ๊ายบาย